มึงเข้ายัง
เข้ามาแล้ว
เนี่ยเจ้าของกลุ่มไม่เป็นเจ้าชายอาหรับอะ เสียงกูเคี้ยวข้าวแน่นอนหรอ ไอ้เหี้ยกูตาโบไม่ใช่ไอ้สัตว์ เนี่ยกูเป็นพลทหารแล้วเนี่ย
เขาแล้วก่อนเฮ้ย
รู้จัก
เฮ้ย
เอาไปตะโม
เฮ้ยเฮ้ย เดินเข้าไปเลยวะ
เข้าไม่ได้อะผมอยากเป็นทหารผมขอร้อง ก็ไม่นานนะเฮือก เพิ่งโดนปลดเมื่อกี้
ตีหัวทหารได้ด้วย
รอครูมาใครอ่ะครูอะไรอ่ะ เขาจะสอนอะไรอ่ะ
ครูก็มาพร้อมเพลงว่า
ฮะ
ครูก็อย่าลืมมาพร้อมเพลงด้วย
แซมเปล่า แซมฮาร์ดี้อ่ะ ยศพลทหาร หายฝึกใหม่ อ้าวแบบนี้ก็ต้องตัดสินด้วยเงินดิ ครูฟงครูฝึกเอ้ามาตีกูหามพ่อหาแม่มึงไอ้เหี้ยนี่เขียวไอ้สัตว์เดี๋ยวตีมึงม่วงเลยเหี้ย
I just love my dog.
เฮ้ยมันมีปืนนะเว้ยทหารเอ้าแล้วถือปืนทำไมอ่ะ
กลัวอะไร กลัวอะไรกลัวอะไรกลัวกลัวกลัวอะไรกลัวอะไร
ทำไรเอ้ยอ้าวเกม ดูก่อนเด็กช่างไอ้เหี้ย บรรจงร้อยเป็นมาลัย เกม เขาเกย์ผมครับเอาปัญญาอ่อนชิบหายเลยเหี้ยไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนแบบนี้ต้องกินข้าวโชว์ ไม่รู้เกี่ยวเหี้ยอะไรแต่กูอยากกินข้าวเฉยๆกูอ้วน
เฮ้ยไอ้เหี้ยสองกินมูไอ้สัตว์
ไหน
ข้างหลังมึงไง
<laughs> ส่งกินวู
โอ้ย สองกินมูบ้า เฮ้ยบ้า
เหี้ยกระทืบซองจินวูเลยเหรอ ไอ้ระวังมันฆ่ามึงอะ ไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ตีอากาศ
ไอ้สิบโตโกโบริไอ้เหี้ย โกโบริ
<laughs> ราชาโนโซโตเหี้ย โถไม่โถ
ไอ้เหี้ยมึงทำบั๊กเข้าไปได้เลย
จริงเหรอ
เออเนี่ยมันอยู่หน้าโกโบริเนี่ยไอ้เหี้ย
โกโบรี่ไหน
ไอ้โกโบริไอ้ยิงคุยอยู่เนี่ยใส่หมวกเนี่ยไอ้เหี้ยใส่หมวกคุยกับไอ้หัวใส่หมวกแดงอยู่อะ
ทำไม เฮ้ยมันบั๊กอะไรวะมันบั๊กอะไร
ไอ้ที่มันเต้นที่มึงเต้นแล้วบั๊กทะลุกำแพง
เฮียกำแพงมันหนาเกินนะไม่กูว่า เขากลุ่มเลยเขากลุ่มไปแล้วก็ไปเป็นหนอนปลาไส้ในนั้น
มันไม่ให้กูเข้าอ่ะเสียดายว่ะ
มึงดำเปล่า อุ้ยเลสิตโจ๊ก
ดีไอ้เหี้ย
มาตรา7ที่เหรอมาตรา7เลโก้ไปลง สมัครพลทหารก่อน ไป อัสเจรี เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะฟาดเขาอะนะโอ้คนนี้ร้องไห้หนักเลย
นูนนี่เหี้ย แบทแมน
แบทแมนยังมาฝึกอ่ะมึงคิดดูดิ เอ้า เด็กๆปิดเทอมแล้วมาใหม่พรุ่งนี้นะครับ อ้าว เด็กๆปิดเทอมแล้ว มึงอายุเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
หนุ่มเบบีมาหาแล้วว่าหนุ่มเบบี ทรงผมแม่งโคตรโหดเลย
เฮ้ย เหี้ยควายควายน้อยตีควายควายปั่นเพื่อพ่อ นายสุดตีนายสุดเจ๋งอย่างวะเหี้ย ไบฟอร์เดดด้วย
ดูวิลเลียมอัตนูดิแม่งนอนไอ้เหี้ย แม่งนอน แม่งนอนเลย
<laughs>
แม่งนอน อุ้ยเหี้ยทางนี้
ไหน
เหี้ยเหี้ยยืนข้างเราเลย
เอ้ามีเยสองตัวเลย เยลูกพี่ด่าคิมหน่อยคิมเมียเก่าคานเย่นะ
ไอ้เหี้ยข้างหลังแม่งเป็นเลือดไม่เป็นซิปไอ้เหี้ย
กูนึกถึงไอ้มีมคนดำสองคนมองหน้ากันนะ Let's be soldier <laughs> soldier เอาเช่นนี่คนตีนนะเนี่ย คือ ปล่อยกูล็อกเกอร์ มันไม่ได้ฝึกหรอกไอ้เหี้ยแมปแบบเนี้ยไอ้เหี้ยแมปแม่งกากไอ้สัตว์ มึงดูพลทหารมึงเนี่ยไอ้เหี้ย10 ตีกองประจำการมึงเนี่ยไอ้เหี้ยตีอากาศเนี่ยติดยาหรือเปล่าเนี่ยกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เก็บ ตีโกโบริ
ไอ้เหี้ย มึงดูไอ้ซองจินวูมึงอะไอ้เหี้ยโดนตีตายแล้วน่ะไอ้ควาย
เดินกีตายแล้วไหม
ไอ้เหี้ยจ่าร้อยเอกเนี่ยไอ้ร้อยเอกเนี่ยไอ้ GUN เนี่ย ไอ้เหี้ยนี่โง่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงดูก็หน้ามันดีเหี้ยแม่งตัวพิธีหารเหี้ยขี่โดยใช้ไข่เหี้ย
ดูมันดิ เจือ
ดูตัวพิธีหาร
ออกเกมผมรักนอยครับ คุณไปพักผ่อนเถอะอ้าวด่ากูหัวเถอะ
ยอยอชอบ
ค่อยมาพรุ่งนี้ รอมาชั่วโมงไอ้เนี่ยเธอของจริง